สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจฟาร์มเกษตรทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับปริมฟาร์มเกษตรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าตัวที่ลูกค้าถามถึงกันบ่อยมากเหมือนกัน แต่ปริมไม่ค่อยได้ทำคลิปแนะนำสินค้าหมวดปุ๋ยนะคะ ที่ผ่านมาขายแต่หมวดยานะคะ เพราะว่าโรคและแมลงเกิดขึ้นเยอะมากในช่วงหน้าแล้งสลับฝนสลับหนาวนะคะ โรคระบาดก็ตามมาเป็นระยะนะคะ วันนี้นะคะปริมเลยหยิบสินค้าของฟาร์มเกษตรที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆนะคะ ตัวนี้มีจำหน่ายทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยรวมถึงขายในเพจของฟาร์มเกษตรเองด้วยนะคะ ตัวนี้ที่จะนำมาแนะนำก็คือหมวดปุ๋ยนั่นเองนะคะ แน่นอนเวลาเราปลูกพืชนะคะถ้าเราต้องการหาปุ๋ยที่จะไปใส่ในการ บำรุงการเจริญเติบโตของพืช รวมถึงอยากให้ผลผลิตดีนะคะ เราต้องรู้ก่อน เราต้องแยกให้ถูกว่าพืชแต่ละช่วงต้องการการเจริญเติบโต แล้วเขาอยากได้ปุ๋ยแบบไหน ถ้าในระยะบำรุงต้นนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยที่เน้นไนโตรเจนหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผลผลิตแล้วนะคะ ติดโรคติดติดลูก ไม่ใช่ติดโรค <laughs> ขอโทษทีค่ะ ช่วงนี้อยู่ในสภาวะกลัวโควิดนะคะ มีอะไรก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ แม้แต่การขายของตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มวิธีการไลฟ์ขายของออนไลน์ให้กับลูกเพจของฟาร์มเกษตรนะคะ ได้ติดตามกัน ปกติถ้ามีปัญหาลูกค้ามี การปลูกพืชไม่ได้ผล ปริมก็จะลงแปลงนะคะ ไปเยี่ยมลูกค้าถึงสวน แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะระมัดระวังในเรื่องการกินอยู่การแวะปั๊มน้ำมันนะคะ ปริมก็เลยไม่ค่อยได้ลงแปลง ขออนุญาตแนะนำสินค้าผ่านทางเพจของฟาร์มเกษตรให้กับลูกค้าของฟาร์มเกษตรได้ฟังกันละกันนะคะสำหรับลูกค้าเก่า ที่ใช้สินค้าของฟาร์มเกษตรมาตลอดนะคะ บำรุงต้นด้วย เอฟ เค แล้วก็เป็นลูกค้ากันมา สี่ถึงห้า ปียังไงก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ช่วยแนะนำนะคะ แจ้งผลหรือว่า แคปภาพของสินค้าที่ใช้กับฟาร์มเกษตรอยู่ใต้คลิปนี้ให้ปริมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากความคิดถึงไปถึงกลุ่มลูกค้าที่โคราชนะคะ พี่รูนเป็นลูกค้าของ เอฟ เค มารู้สึกจะแปดปีแล้วนะคะ ปลูกทั้งอ้อย ปลูกทั้งมัน ปลูกทั้งข้าวโพดนะคะ หวังว่าปีนี้พืชทุกอย่างที่พี่ปลูกจะเป็นราคานะคะ พี่ขอบพระคุณที่ทักทายกันมา แล้วก็สั่งสินค้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ปริมขออนุญาตแนะนำปุ๋ยสูตรแรก ที่จะนำมาแนะนำตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโต จะว่าเร่งก็ไม่ใช่ เป็นปุ๋ยบำรุงก็แล้วกันนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงให้พืชเจริญเติบโตดีแข็งแรงเร็วนะคะ ตัวพืชเวลาที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยในระยะต้นนะคะ ก็ต้องการที่ต้องการธาตุอาหาร ไนโตรเจนเป็นหลักนะคะ ต้องการในการที่จะนำไปเสริมสร้างความแข็งแรงของพืช แต่ถามว่าพืชธาตุตัวอื่นต้องการไหม ต้องการเหมือนกัน แต่ว่ายังเอาไปใช้ในปริมาณที่น้อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมหรือเป็นฟอสฟอรัสนะคะ ที่ปริมพูดถึงนี่คือธาตุหลักนะคะ เพราะว่าคำว่าธาตุหลักอาหารหลักก็คือมันจำเป็นจะต้องกินนะ ถ้าขาดธาตุอาหารหลักไปเนี่ยการเจริญเติบโตมันก็จะไม่ดีนะคะ ในช่วงที่เราอยากจะให้พืชเจริญเติบโตดี เราต้องเน้นการให้ปุ๋ยไนโตรเจนให้กับพืชนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ปริมมาแนะนำก็คือตัวนี้นะคะ FK-1 ชัดไหมคะ FK-1 ตัวนี้เป็นปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งธาตุอาหาร เอ็น พี เค จะให้อยู่ที่ ยี่สิบ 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 ก็คือให้ไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบ โพแทสเซียม ยี่สิบ ฟอสฟอรัสอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เป็นหมวดธาตุอาหารหลักก็คือหมวดปุ๋ยเคมี ตัวนี้ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยเคมี แต่คำว่าปุ๋ยเคมีไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่สารเคมี เพราะว่าแม่ปุ๋ยหรือว่าที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เอ่อ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ หรือ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ พวกนี้คือแม่ปุ๋ยที่เขาจะนำมาปรับสูตร นำมาเป็นสูตร เอ่อ สิบหก สิบหก แปด แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นปุ๋ยธาตุหลักที่พืชต้องการในแต่ละช่วง ในช่วงแรกที่พืชต้องการการเจริญเติบโตลูกค้าถามหานะคะ ว่าคุณปริมผมปลูกนู่นปลูกนี่ยังไม่เกิดโรคหรอก แต่ว่าผมอยากได้ปุ๋ยที่มันช่วยเร่งการเจริญเติบโตฉีดพ่นไปแล้วเห็นผลได้เลยนะคะ ปริมก็เลยหยิบตัวนี้มาแนะนำคือ เอฟ เค จริงๆในรอบหน้าเดี๋ยวปริมจะนำปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้ ไม่อยากจะใช้พวกปุ๋ยเคมี ปริมก็มีปุ๋ยอินทรีย์ให้นะคะ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ของเราจะมีหลายสูตร เดี๋ยวพูดในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับตัว FK-1 วันนี้ที่นำมาแนะนำนะคะ อันนี้เป็นกล่องเปล่า เอากล่องเปล่ามาให้ดูเพราะว่าสินค้าของปริมก็คือเราแกะใช้เองด้วย เดี๋ยวพอเราเปิดกล่องเข้ามาข้างในนะคะ ตัว FK-1 เนี่ยจะใช้สำหรับเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้พืชเขียวเข้มแตกยอดดี แล้วที่สำคัญเวลาเขียวเขาจะใบไม่โค้ง ปกติถ้าเราให้ปุ๋ย ที่มันเป็นตัวไนโตรเจนเพียวอย่างเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยเวลาเขาโตเขาจะเขียวเร็วมากแต่ว่าเวลาเขาเขียวพุ่งไปได้เจ็ดวันหลังจากนั้นสิบวันอะไรเขาก็จะเขียวก็จะลดน้อยลงที่สำคัญนะคะยอดจะโค้งใบจะอ่อนทีนี้ภูมิต้านทานบางทีเขาไม่มีค่ะก็คือให้แต่ไนโตรเจนอย่างเดียวลำต้นก็จะไม่แข็งแต่ตัว FK-1 ตัวนี้นะคะฉีดพ่นไปเขียวเข้มแน่นอนนะคะแล้วก็เขียวนานจากอะไรที่สำคัญยอดไม่โค้งใบมีความเขียวและก็แข็งเมื่อใบมีความเขียวและก็แข็งเนี่ยจะสามารถป้องกันโรคแมลงที่กินใบแล้วก็ในส่วนของโรคใบไหม้ที่จะก่อให้เกิดยอดไหม้ใบไหม้ได้เพราะอะไรดูตรงนี้นะคะอันนี้คือตัวกล่องของ FK-1 ปริมแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้คือปริมใช้อยู่นะก็คือใช้รดพวกต้นมะม่วงใช้รดมะพร้าวอยู่ที่สวนนี่แหละนะคะเพราะว่าที่ที่นาปริมที่ของปริมก็ทำสวนทั้งทำทั้ง มะนาวมะม่วงหม่อนแล้วก็จะมีพวกไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเองนะเราก็ใช้พวกนี้อยู่นะคะตัว FK-1 พอเปิดออกมาแล้วด้านในกล่องจะมีอยู่สองถุงแบบนี้นะคะตัวที่หนึ่งก็คือธาตุอาหารหลักอย่างที่ปริมบอกธาตุอาหารหลักตัวนี้ก็คือตัว เอ็น พี เค ตัวนี้นะคะตัวนี้ใช้ได้ทุกพืชในระยะที่เราอยากจะให้เขาโตดีนะคะฉีดพ่นผสมน้ำพ่นไปทางใบได้เลยนะคะการกินทางใบให้ปุ๋ยทางใบให้ช่วงเวลาไหนดีลูกค้าก็ถามเข้ามาเยอะปากใบพืชเปิดในช่วงเวลากลางวันแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปฉีดปุ๋ยในช่วงแดดจัดๆนะคะในช่วงแบบโห สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายสองโอ้ขอโทษขอโทษไม่ได้ถอยไปลูกขอโทษทีค่ะแมวตัวนี้มันชอบมาเวลาที่ปริมไม่ให้ความสนใจนะคะมันจะชอบมาวุ่นวายอยู่ที่หน้ากล้องนะคะอย่างนี้ค่ะตัวนี้นะคะ ฉีดพ่นในช่วงเช้าไปหาสายที่แดดยังไม่ร้อนนะคะแต่ถ้าวันนั้นอากาศดีนะคะลมมาแดดไม่แรงก็สามารถพ่นได้ทั้งวันโดยปรับหัวให้เป็นละอองฝอยผสมกับน้ำตัว FK-1 เปิดขึ้นมาหนึ่งกล่องจะมีอยู่สองถุงอันนี้คือธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค เพื่อช่วยให้พืชมีความเจริญเติบโตดีนะคะฉีดพ่นไป สามถึงเจ็ด วันลูกค้าจะเห็นเลยว่ามันเขียวขึ้นนะคะแต่บอกก่อนอย่าใช้เข้มเกินไปนะคะหมวดยาใช้เข้มดีแต่ว่าถ้าเป็นหมวดปุ๋ยเนี่ยให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆจะได้ผลดีที่สุดนะคะบางคนบอกนานๆพ่นทีเดือนหนึ่งผมอัดไปเลยแบบว่าสองร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นไปเลยนะคะคือเนื่องจากพวกแม่ปุ๋ยพวกนี้นะคะพวกไนโตรเจนมันจะมีความร้อนอยู่ดังนั้นก็แนะนำให้ผสมน้อยๆต่อน้ำมากๆแล้วพ่นบ่อยๆจะได้ผลดีมากกว่าเป็นนานๆพ่นทีแล้วให้เยอะๆแบบนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะเกิดอาการใบไหม้ได้ดังนั้นก็คือให้เจือจางฉีดพ่นในช่วงเช้าปรับหัวให้เป็นละอองฝอยให้มากที่สุดอันนี้ปริมแทรกวิธีการใช้ไปในตัวด้วยเลยเนาะ อีกตัวหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเปิด เอฟ เค มาเนี่ยมันจะมีตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คือ เค วัน นะคะ ตัว เค วัน ตัวนี้มันจะเป็นธาตุเสริม มันจะเน้นพวกแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสี และมีสารจับใบในตัวของมันเองในตัว เค วัน นะคะ ตัวนี้เป็นสารจับใบธาตุเสริมนะ แล้วก็หลายครั้งที่ลูกค้าฟาร์มเกษตรซื้อ FK หนึ่ง ไปนะคะ ซื้อ เอฟ เค ไป บางทีเราเป็นคนซื้อแต่ผู้ใช้ แต่คนใช้อาจจะเป็นคนที่บ้านหรือว่าคนงานของเรานะคะ เราก็ไม่ได้ดูว่าข้างในกล่องเป็นยังไง ปรากฏว่าใช้ไปแค่หนึ่งถุง แล้วไม่รู้ใช้ถุงไหน ลูกค้าบางท่านใช้แค่ตัวบัวแก้วคือปุ๋ยธาตุอาหารหลัก ลูกค้าบางท่านดันเอา เค วัน ไปใช้ก็คือธาตุเสริมและสารจับใบนะคะ ปรากฏว่าผมใช้หมดไปแล้วถุงนึงเหลืออีกถุงนึงคุณปริมผมจะพ่น ปริมก็ถาม อ้าวพี่ จริงๆแล้วสินค้าสองตัวนี้มันต้องผสมกันนะ นี่คือธาตุหลักเอ้ย ตัวนี้ธาตุหลักนะคะ อันนี้คือธาตุหลัก ตัวนี้คือธาตุเสริมและสารจับใบ พี่ต้องผสมทั้งสองตัวนี้ใช้ร่วมกัน อัตราส่วน ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ปรากฏว่า เอ้า ผมไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ดู เห็น เห็นลูกน้องโทรมาบอกว่าเพิ่งใช้หมดไปถุงนึงยังไม่ต้องสั่งของมานะคะ ซักไปซักมาปรากฏใช้สินค้าไปแค่ถุงเดียวนะคะ ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่ได้เป็นอันตรายแต่มันขาดนะคะ มันอาจบางคนอาจจะได้แค่สารจับใบ แล้วก็ได้ธาตุเสริมแมกนีเซียม แต่ตัวแม่ปุ๋ย แต่ตัวตัวปุ๋ยที่เป็น เอ็น พี เค อาจจะไม่ได้รับนะคะ ดังนั้นเน้นย้ำนะคะ สินค้าสองถุงนี้ในกล่อง FK หนึ่ง ลูกค้าต้องผสม แล้วฉีดพ่นไปพร้อมกันไม่ต้องประหยัดนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง FK หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ที่ ห้า ไร่ ผสมน้ำได้ที่ สี่ร้อย ลิตร แต่ปริมจะบอกว่าเวลาที่เราผสมน้ำเราฉีดพ่นเนี่ย บางคนอาจจะได้แค่ สาม ไร่ บางคนอาจจะได้เป็น สิบ ไร่ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าพืชที่เราปลูก มันเป็นพืชแบบปลูกทั่วเสมอทั้งแปลง อย่างเช่นมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่ปลูกเต็มพื้นที่ อ้อยนี่ปลูกเต็มพื้นที่ มันก็ใช้ได้ที่น้ำ สี่ร้อย ลิตรเนี่ย ก็จะใช้ได้ที่ประมาณ ห้า ไร่ แต่บางคนนะคะ อาจจะปลูกพืชที่เป็น เอ่อ อย่างเช่นมะพร้าวมะม่วง ซึ่งในหนึ่งไร่เนี่ยเขาจะปลูกอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ยางปาล์ม หกสิบ ต้นอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นถ้าต้นมันยังเล็กอยู่ มันก็พ่นได้มากได้มากกว่า ห้า ไร่ นึกออกใช่ไหมคะ เวลาลูกค้าได้ของไปเนี่ยให้ยึดน้ำปริมาณน้ำเป็นหลัก ส่วนวิธีการพ่นเราเคยพ่นมากน้อยแค่ไหนก็ให้พ่นตามปกติ บางคนนะคะ ซื้อไปหนึ่งกล่องนี้อาจจะใช้ได้ถึง สิบ ไร่ก็มี เอาเป็นว่าพฤติกรรมของเราเคยพ่นแบบไหน เอ่อ เคยใช้อย่างไรก็ให้ใช้แบบเดิม เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตัวปุ๋ยเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรเดิมที่ลูกค้าใช้อยู่เนี่ย ต้นทุนมันลดลงแล้ว แล้วความเขียวเข้มมันดีขึ้น หรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ ให้ยึดรูปแบบเดิมที่เราใช้ การผสมน้ำก็ให้ยึดสัดส่วนของการใช้เป็นหลักนะคะ น้ำ สองร้อย ลิตร ก็คือใช้อยู่ที่ ห้าร้อย กรัม น้ำ สี่ร้อย ลิตร สองถังก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน กรัม ก็คือ หนึ่ง กิโลนั่นเองนะคะ แล้วเวลาเราพ่นเนี่ยลูกค้าบางท่านจ้างพ่น อันนี้ต้องระวังนะคะ เวลาเราจ้างเขาพ่นเนี่ยเขาจะเดินเร็วมาก เขาจะเดินเร็ว บางทีถังหนึ่ง ถังเดียวเป้เดียวเนี่ยค่ะ เป้หนึ่งใน เวลาเราจ้างเขาเนี่ยเขาต้องเอาความเร็วเนาะเอาความเร็วเดินพูดไปนะคะ หนึ่งถังเนี่ยฉีดได้ที่ประมาณหนึ่งไร่อันนั้นก็ไม่ work นะคะอย่างขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยถังที่ปิมพูดถึงเนี่ยก็คือถังเป้ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ลิตรนะคะถ้าเราจ้างพ่นอย่างน้อยในหนึ่งไร่เนี่ยขอให้เขาใช้สักประมาณสามเป้สามเป้มันก็ตกน้ำที่สอง สี่ประมาณแปดสิบลิตรนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเราพ่นถ้าเราพ่นถังสองร้อยลิตรเนี่ยมันจะหัวพ่นมันจะเวลาเขาเราพ่นเนี่ยมันจะเดินได้ช้ากว่าเพราะว่าเราต้องลากสายลูกค้าบางท่านนะคะถ้าใช้ถังพ่นสองร้อยลิตร หนึ่งถังเนี่ยบางทีพ่นได้ สองถึงสาม ไร่แค่นั้นเองนะคะดังนั้นพยายามปรับให้หน้างานวิธีการพ่นลูกค้าถามว่าพ่นเปียกเลยไหมคุณปิมชุ่มเลยไหมหรือว่าแค่เป็นละอองนะคะ วิธีการพ่นนะคะก็คือให้ชุ่มเนาะไม่ใช่เดินแพบพอผ่านๆนะคะละอองปิวละอองเกาะใบได้นิดเดียวไม่ทันได้ทั่วเลยนะคะยอดยังไม่ได้โดนตัวปุ๋ยเลยนะคะแล้วจะรอให้มันงามมันก็ไม่งามเนอะนะคะเวลาพ่นก็เราถ้าเราจ้างคนพ่นก็แล้วแต่เราก็ดูหน้างานด้วยปรับตามหน้างานด้วยนะคะพ่นให้ชุ่มให้โดนใบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชุ่มจนหยดปุ๊กปุ๊กปุ๊กออกมาแบบนี้นะคะมันก็เปลืองปุ๋ยดังนั้นเอาให้พอเหมาะพอควรตามที่เราเคยพ่นถ้าจ้างพ่นก็อย่าให้เขาเดินเร็วนักนะคะ เอาละอองเอ่อให้มันละอองมันจับในใบให้มันยังมองเห็นว่ามันชุ่มที่ใบกันละกันนะคะอันนี้คือตัวบำรุงต้นนะคะบอกไว้ก่อนอยากจะบำรุงต้นพืชตัวไหนที่เราไม่ต้องเน้นพวกโพแทสเซียมนะคะไม่ต้องเน้นบำรุงผลอย่างเช่นไม้ใบเนี่ยเราก็พ่นแต่ FK หนึ่ง นี้ไปได้ตลอดเลยเพราะว่าพวกไม้ใบเราต้องการให้ใบเขาสวยใบเขางามใบเขามันเลื่อมแล้วก็แตกยอดแตกใบดีพวกไม้ประดับอะค่ะเราก็พ่นแต่ตัว FK หนึ่ง นะคะแต่ถ้าเป็นไม้ที่ต้องการเอ่อเป็นพืชพืชไร่หรือว่าพืชสวนที่อยากได้ผลอย่างเช่นมะม่วงมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องสลับนะคะเร่งต้นไปแล้วอย่างพริกอย่างเงี้ยค่ะพริกอย่างเงี้ยในช่วงเร่งต้นเราก็อาจจะฉีดตัว FK หนึ่ง แต่พอมันติดลูกไปแล้วเนี่ย FK หนึ่ง ก็ให้งดนะคะไม่ให้ใช้เพราะว่ามีไนโตรเจนมากเกินไปมันจะบ้าใบถ้าให้ไนโตรเจนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเวลามันจะออกผลน่ะใบมันก็ยังคงเขียวอยู่ผลมันก็จะไม่โตนึกออกใช่ไหมคะดังนั้นปรับตามหน้างานอยากได้ต้น อยากบำรุงให้มีความแข็งแรงแตกใบเร็วแตกผลิยอดเร็วพวกนี้ก็ใช้ตัว FK หนึ่ง นะคะ FK หนึ่ง หนึ่งกล่องก็จะมีสองซองอย่างนี้ใช้ร่วมกันนะคะอย่างที่เน้นย้ำแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าเราอยากได้ผลผลิตเนาะอันนี้เราพูดต้นไปแล้วนะคะวิธีการฉีดเราก็บอกไปแล้วเวลาที่เราอยากได้ผลผลิตก็คืออยากบำรุงหัวอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลเกี่ยวข้องกับแป้งเกี่ยวข้องกับโปรตีนการเสริมสร้างเนื้อเยื่อพวกนี้ค่ะต้องแนะนำให้ใช้ที่เป็น FK สาม วันนี้ปริมหยิบ FK สาม มาให้ดูเป็นแพคเกจจิ้งสำหรับ สินค้าที่ปริมมีอยู่ในมือตอนนี้คือจริงๆที่ร้านมีแต่ปริมไม่ได้แวะไปเอานะคะนี่หยิบมาที่บ้านปริมนำมาแนะนำให้ดูอยู่สองตัวก็คือแพคเกจจิ้งสำหรับตัวมันสำปะหลังคือ FK สาม ซี นะคะตัวนี้เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังฉีดพ่นได้ตั้งแต่มันสามเดือนถึงสี่เดือนขึ้นไปอยากจะไม่ให้มัน ขึ้นต้นไม่ให้มันบ้าใบแล้วบางคนรองพื้นด้วยขี้ไก่แบบนี้นะคะโอ้ยต้นงามมากไม่ต้องพูดถึงเลยแต่หัวนี่อาจจะแบบว่าเล็กเป็นเล็บมือนางก็ได้นะคะหยุดตัวเร่งต้นไม่ให้มันขึ้นต้นแล้วก็ให้มาดึงหัวด้วยตัว FK สาม ซี ตัวนี้นะคะตัวนี้ไนโตรเจนมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ไนโตรเจนเพื่ออะไรเพื่อให้เขาสามารถหล่อเลี้ยงต้นสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้สามารถที่จะยังคงเจริญเติบโตด้วยได้ใบมันจะได้ไม่เหลืองก็ต้องให้ไนโตรเจนไปด้วยนะคะอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้เราจะเน้นตัวโพแทสเซียมโพแทสเซียมตัวนี้เป็นธาตุอาหารที่ใช้สำหรับ บำรุงหัวโดยเฉพาะพวกแป้งน้ำตาลอ้อยที่อยากให้ได้น้ำหนักดีได้ความหวานมันสำปะหลังอยากให้หัวมันขยายขนาดมะม่วงอยากให้หวานนะคะแคนตาลูปอยากให้ผิวเขาสวยนะคะไอ้พวกนี้ใช้ได้หมดแต่ว่าต้องใช้ช่วงที่เขาติดผลไปแล้วนะก็คือตัว FK สาม นะคะซึ่ง FK สาม มันจะมีชุดของมันอีกตัวแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจสำหรับมันสำปะหลังแล้วปริมยังมีตัวนี้นะคะ FK สาม อาร์ อันนี้ FK สาม อาร์ จะเป็นสำหรับใช้ในนาข้าวตัวนี้ก็คือสูตรรับรวงนั่นเองถ้าเป็นบ้านเรานะคะก็คือฉีดพ่นเมื่อข้าวตั้งท้องแล้วก็เริ่มทะลุรวงออกมาข้าวกำลังเป็นน้ำนมก็ฉีดพวกนี้ได้นะคะแต่ไม่ว่าจะเป็น FK สาม ซี FK สาม อาร์ หรือ FK สาม ที่เป็นชุดเพิ่มผลผลิตนะคะเราจะเน้นไปที่เรื่องของผลผลิตฉีดแล้วมานั่งรอว่าให้มันเขียวมันไม่เขียวเนอะลูกค้าบางท่านบอกอ่านอ่านรีวิวเสร็จปุ๊บอ่ะสั่ง FK สาม ชุดเพิ่มผลผลิตไปคืออยากได้ทั้งต้น อ่าแล้วก็อยากได้ทั้งผลผลิตนะคะสักสักพักประมาณสิบวันโทรกลับมาหาปริมคุณปริมปุ๋ยอะไรไม่เขียวเลยนะคะบอกปริมบอกเป็นไปได้ยังไงพี่ยังไงถ้ามันฉีดพ่นทางใบได้กินไนโตรเจนตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงมันก็เขียวเนาะ ทักซักไปซักมาปรากฏว่าเอา FK สาม ชุดเพิ่มผลผลิตไปฉีดแล้วนั่งดูว่ารอให้ใบมันเขียวนะคะ รอไปสิบครั้งที่ฉีดไปใบมันก็ไม่เขียวเพราะว่ามันมีไนโตรเจนตรงนี้ให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ามันจะไปเน้นปุ๋ยโพแทสเซียมสังเกตนะคะลูกค้าถ้าเกิด เรามีการฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงบำรุงหัวบำรุงผลผลิตไปเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นสูตรหลังสูงของยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ยหลักง่ายๆเลยคือใบเขาจะเริ่มใบล่างเขาจะเริ่มเหลืองใบเขาจะเริ่มเหลืองทิ้งใบเพราะว่าอะไรเขาจะเริ่มถ้ามันสำปะหลังนี่ก็จะเริ่มเก็บหัวนึกออกใช่ไหมคะจะเริ่มดึงธาตุอาหารมาลงเป็นสะสมที่หัวเขาจะไม่ขึ้นต้นอีกต่อไปเขาจะทิ้งใบล่างแล้วใบล่างจะเริ่มเหลืองแต่ว่าใบบนก็ยัง ไม่ได้สลัดใบทิ้งนะคะยกเว้นช่วงหน้าแล้งจัดเนี่ยมันจะร่วงใบร่วงหมดเลยมันเกิดจากอาการคายน้ำเพราะว่ามันร้อนมันก็ไม่แปลกแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยของที่ปริมจำหน่ายอยู่นะคะของ เอฟ เค เนี่ย มันจะให้ไนโตรเจนหล่อเลี้ยงไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใบล่างเหลืองเป็นเรื่องปกติแต่ว่าต้นและยอดมันก็ยังคงเขียวในระดับปกตินะคะแต่ว่าไม่ได้เขียวเข้มหรือแตกยอดขึ้นมาใหม่นะเพราะว่าตัวนั้นมันคือตัว FK หนึ่ง บำรุงต้นตัวนี้ก็คือ FK สาม สูตรเพิ่มผลผลิตเราจะดูได้นะคะ เอ่ออย่างเช่นลูกค้าเอาไปฉีดพุทราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดูว่าผิวมันก็จะมันมันขึ้นผิวมันเต่งแล้วก็จะหวานกรอบเพราะตัวนี้มีตัวโพแทสเซียมอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีฟอสฟอรัส สิบเปอร์เซ็นต์ มีไนโตรเจนอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นนะคะในทุกกล่องมันจะมี เค วัน พ่วงไปด้วยก็คือตัวสารจับใบแล้วก็จะมีธาตุที่เป็นแมกนีเซียมแล้วก็พวกสังกะสีพวกนี้ซึ่งแมกนีเซียมพวกนี้นะคะมันจะช่วยให้เซลล์ของพืชมีความแข็งแรงแล้วก็จะไม่ค่อยเกิดโรคพวกเชื้อราค่ะจะไม่ค่อยเกิดพวกโรคใบไหม้เพราะว่าพวกนี้มันจะไปช่วยปรับโครงสร้างของของพืชแล้วก็ธาตุแมกนีเซียมพวกนี้ค่ะถ้าดินแปลงไหนเป็นกรดมันจะช่วยทำให้ปรับลดเข้ามาทำให้ดินสภาพดินดีขึ้นด้วยจากธาตุเสริมตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปสเปรย์ลงหน้าดินนะมันจะเปลืองฉีดพ่นไปที่ใบพืชค่ะปากใบพืชเปิดเราพ่นไปให้ใบพืชเขาจะกินได้เร็วแล้วมีคำถามตามมาก็คือช่วงหน้าแล้งไม่มีความชื้นฉีดพ่นได้ไหม ฉีดพ่นได้นะคะตัวนี้ จะลดอาการคายน้ำทำให้ใบไม่ร่วงแล้วก็ขั้วใบจะเหนียวขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราพ่นตรงนี้ไปมันไม่ได้อาศัยความชื้นในดินนะคะเราผสมเอาตัวนี้ห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วฉีดพ่นไปที่พืชมันจะทำให้พืชได้รับอาหารแล้วกินทางใบกินได้ทันทีดังนั้นพืชก็จึงสามารถเจริญเติบโตได้ในระดับปกติถึงแม้ว่ามันจะไม่พุ่งเท่าหน้าฝนเพราะอะไรหน้าฝนดินมีความชื้นนะคะดินมีความชื้นมันรากมันก็ช่วยกันทำมาหากินดูดธาตุอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นมันก็ย่อมโตดีกว่าในช่วงหน้าแล้งถูกไหมคะแต่ถ้าหน้าแล้งเราจะไม่บำรุงเลยอ่ะมันก็แคละบางช่วงมันจำเป็นจะต้องให้ผลผลิตและอ้าวอย่างเช่นสมมุติใครที่ปลูกมันปลูกมันในนาข้าวอย่างเงี้ยค่ะช่วงหกเดือนหรือเจ็ดเดือนนี้ต้องเริ่มขุดและดังนั้นมันสำปะหลังสามเดือนมันต้องบำรุงหัวแล้วใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปขุดเอา ช่วงประมาณมีนาเออช่วงเมษาพฤษภาเดี๋ยวหัวมันจะไม่โตเพราะว่าอะไรพฤษภาเราต้องไถแล้วก็เตรียมดินสำหรับการทำนารุ่นต่อไปดังนั้นเราก็ต้องบำรุงหัวด้วยนะคะตัว FK สาม ซี ตัวนี้ฉีดพ่นในในเรื่องของผลผลิตดังนั้นสรุปว่าวันนี้ปุ๋ยที่ปริมนำมาให้ แฟนเพจฟาร์มเกษตรดูนะคะก็จะมีตัวที่เป็นตัว FK หนึ่ง คือตัวเร่งต้นนะคะแล้วก็จะมีตัว ชุดเพิ่มผลผลิตคือ FK สาม เวลาลูกค้าใช้ใช้ให้ถูกช่วง ถ้าอยากได้เจริญเติบโตต่อให้มัน สาม เดือน สี่ เดือนแล้วต้นไม่โตต้นแคละใบเหลืองใบร่วงใช้ FK หนึ่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้ผลผลิตมันออกลูกแล้วอยากให้ผิวสวยได้น้ำหนักดีได้ขยายหัวขยายขนาดให้ใช้ชุดเพิ่มผลผลิตคือ FK สาม ไม่ว่าจะเป็น สาม ซี สาม อาร์ สาม เอส หรือ FK สาม เฉยๆเราก็มีแยกกล่องให้นะคะ ดังนั้นใช้ปุ๋ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละงามเท่านั้นแหละ ถ้าเราใช้ถูกแล้วเราใช้ให้เหมาะกับช่วงการเจริญเติบโตของพืช มันไม่มีปุ๋ยอันไหนครอบจักรวาลนะคะ ถ้าบอกว่ากล่องเดียวแล้วบำรุงได้ทั้งต้น บำรุงได้ทั้งผลนะโห ถ้ามันมียาครอบจักรวาลขนาดนั้นนะ เกษตรกรก็รวยกันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ปุ๋ยถ้าใช้ให้ถูกช่วงก็มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทไหนนะคะ เพื่อนๆจากฟาร์มเกษตรฟังคลิปของปริมอาจจะไปซื้อ ของเจ้าอื่นที่มีตัวโพแทสเซียมสูงๆเหมือนของปริมก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้เรามีความเข้าใจในการให้อาหารพืชนะคะ พืชแต่ละช่วงต้องการอาหารไม่เหมือนกัน อยากเร่งการเจริญเติบโตต้องเน้นไนโตรเจน เอ่ออย่างที่ปริมบอกถ้าเราจำง่ายๆเวลาที่เราไปซื้อปุ๋ยตามท้องตลาดทำไมปุ๋ยมีสามสูตรนะคะ ตัวหน้าตัวกลางแล้วก็ตัวหลังนะคะ แล้วตามด้วยขีด เพราะว่าหลักๆแล้วเราให้นึกว่าอยากได้ต้นก็คือตัวหน้านะคะ ตัวหน้านี่ต้องสูงความเจริญเติบโตดีต้นดอกผลนะคะ อยากได้ผลผลิตตัวหลังต้องสูงอ่า แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้โดดๆนะคะ เพราะว่าในดินบางทีมันจะขาดธาตุอาหารที่ อย่างที่ปริมเคยพูดในคลิปว่าเรื่องของถังน้ำนะคะ ใส่ธาตุอาหารลงไปในดินมันจะกินได้สูงสุดก็เท่ากับตัวต่ำสุดที่มันมีอยู่ในดินนะคะ เราเติมแต่ธาตุอาหาร เอ็น พี เค ลงไปแต่มันขาดธาตุเสริมบางตัวเหมือนถังไม้รั่ว เราเติมน้ำลงไปนะคะถึงแม้ถังจะสูงแค่ไหนแต่น้ำรั่วอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ เซนเนี่ยพืชมันก็กินได้ที่ระดับ ยี่สิบ เซนนึกภาพออกใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วการจะทำให้พืชได้ผลผลิตดี เราต้องทำให้ครบ ให้ธาตุอาหารให้ครบ แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถตรวจดินหรือเรารู้รู้ไม่ได้ว่าในดินเรามีธาตุอะไรบ้าง ก็ให้ยึดการเจริญเติบโตของพืชเป็นหลัก ช่วงไหนเขาต้องการไนโตรเจนก็ให้ไนโตรเจนเขา ช่วงไหนที่เขาติดลูกติดผลแล้วอยากจะให้เขาได้ผลผลิตดี ก็ไปเน้นตัวโพแทสเซียมนะคะ ให้ความรู้อีกนิดนึงนะคะ ตัวไนโตรเจน เวลาเราให้เนี่ยมันมักจะละลาย โดนแดดเผาละลายไปกับน้ำ จริงๆแล้วถ้าเราให้ตัวไนโตรเจนลงไปในดินนะคะ พืชจะกินได้แค่ประมาณไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายไปกับน้ำ บางทีเราลดน้ำไปเราให้ไนโตรเจนไว้ในในเง่าของพืชอย่างเงี้ยค่ะ โดนน้ำน้ำไหลไปถึงไหนนะคะ ไนโตรเจนมันก็ไปกับน้ำ นึกออกใช่ไหมคะ มันเคลื่อนย้ายได้ไปกับน้ำ บางทีเราหว่านปุ๋ยทิ้งไว้มีความร้อนโดนแดดเผา ถ้าเราไม่กลบเนี่ย ไนโตรเจนก็ระเหิดหนีหมดนะคะ ดังนั้นพืชจะได้รับกินไนโตรเจนน้อยมากถ้าเราให้ทางดิน แต่ตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นธาตุโพแทสเซียมคือตัว เค มันจะไม่เคลื่อนย้าย มันจะเกาะติด ให้ตรงไหนมันปุ๋ยมันก็กองอยู่ตรงนั้น นึกออกใช่ไหมคะ ถ้าเราหว่านปุ๋ยเม็ดแบบให้โพแทสเซียมสูงๆเนี่ย เราจะฝังลงไปไว้ในดิน หรือว่าเราจะหว่านตอนที่มันกำลังจะเพิ่มผลผลิตอ่ะ มันจะไม่ไหลไปกับน้ำ คือมันจะกองอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ให้ตรงจุดไหนมันกินได้ตรงจุดนั้น มันไม่ได้หนี มันยึดเกาะดี มันไม่เคลื่อนย้าย พูดง่ายๆนะคะ ตัวโพแทสเซียมเนี่ย ดังนั้นถามว่าลูกค้าบางท่านจะเอาโพแทสเซียมไปรองก้นหลุมได้ไหม ถ้าราคามันไม่สูงมากก็สามารถให้ไปไปได้เรื่อยๆ ตอนตอนรองก้นหลุมก็ได้ สังเกตสิคะ ลูกค้าบางคนรองพื้นก็จะเอาสูตร สิบห้า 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 อย่างเงี้ย คือ สิบห้า เกินไปสี่ตัว สิบห้า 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 ขออภัยนะคะ เอาไปรองก้นหลุมถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่จริงๆแล้วในการปลูกพืชในขั้นตอนของการดูแลบำรุงดิน ปริมแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์มันจะไปทำให้ดินมีความโปร่งขึ้น ปุ๋ยอินทรีย์ในที่นี้ลูกค้าจะใช้เป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรก็ได้ แกลบดำอะไรพวกนี้ก็ได้ ขุยมะพร้าวใบไม้ เพราะอะไร มันจะทำให้สภาพดินมีความโปร่งและมีความร่วนซุย เมื่อดินมีความโปร่งระบายน้ำได้ดีรากเขาก็หากินได้ดีนะคะ มันจะได้ไม่อุ้มน้ำ คนที่มีพื้นที่เป็นนาดิน เอ่อ เป็นนาดินเหนียวสิ เป็นดินเหนียวหรือดินทรายจ๋าเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเราเติมปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ มูลวัว มูลควาย มูลสัตว์ ขี้หมู ขี้ไก่ แล้วไปเรื่อยๆเนี่ย สภาพของดินเนี่ยจะมีความร่วนซุยมากขึ้นทุกๆปี จะดีขึ้นทุกๆปี เพราะอะไรนะคะ พวกนี้มันจะเข้าไปสร้าง เอ่อ ช่องว่างใน มันจะมีช่องว่างในดินนะคะ มันทำให้ มันทำให้อากาศเข้าไปได้ มีอากาศ แล้วก็จะทำให้ ขอโทษนะคะ เป็นมีสายเข้าแป๊บนึง มันก็จะทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโต เอ่อ โอเค โอเค แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง ปริมขออนุญาต ยังเห็นปริมอยู่ ยังได้ยินเสียงปริมอยู่ใช่ไหมคะ ขออภัยพอดีมีสายเข้าช่วงนี้พอดี มันก็จะทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะรากของเขาจะสามารถหากิน แล้วก็เมื่อดินมีความโปร่งรากเขาก็หากินจับอาหารได้ดีขึ้น นี่คือข้อสำคัญ สำหรับใครที่บอกว่าใส่ปุ๋ยเคมีในดินลงไปเยอะๆ แล้วก็ดินจะมีความแน่นทึบ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ สร้างอินทรียวัตถุในดินนะคะ ดังนั้นการปลูกพืชแนะนำให้ใส่ปุ๋ย สลับกับปุ๋ยอินทรีย์ด้วย โครงสร้างของดินจะได้ดีนะคะ แต่อันเนี้ยตัวที่ปิมพูดถึงเนี่ยคือปุ๋ยกินทางใบ เราสามารถฉีดพ่นแล้วพืชก็ได้กินอาหารทางใบได้เลย กินได้ทันที นึกออกใช่ไหมคะ อ่า เอ่อ สงสัยสายตัดเข้าไปนะคะ โอเค
รีเซ็ตเพลง
เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วหรือเปล่านะคะ โอเค ปริมน่าจะกลับมาแล้ว <laughs> ขอโทษทีนะคะ มีสายเข้าแล้วมันก็เลยตัดไปนะคะอ่ะโอเค กลับมานะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นสาระความรู้ที่ปริมนำให้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะ ก็คือเลือกใส่ปุ๋ยให้ตรงกับช่วงที่พืชต้องการกันละกันเนาะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าช่วงนี้ปริมแจ้งก่อนมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นตัวนี้มันจะเป็น sale page นะคะ ซึ่งถ้าใครสั่งซื้อผ่านเพจผ่าน sale page ตัวนี้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลด มันจะมีส่วนลดให้เป็นชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สามนะคะ ทักแชทผ่านเพจของเราเข้ามานะคะ ก็จะรับส่วนลดตัวนั้น เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ลูกค้าขี่สั่งซื้อเองง่ายๆ ได้รับส่วนลดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเดือนแห่งความรักนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะโทรสอบถามข้อมูลก่อนแน่นอนนะคะ เบอร์ปริม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะทัก ไลน์ ไอ ดี ปริมมาก็ได้นะคะ ค้น ไลน์ ไอ ดี คำว่าฟาร์มเกษตรก็ได้นะคะ หรือจะแอดไลน์ส่วนตัวปริมก็ปริม พี บี แต่ว่าถ้าอยากจะทักมากลางคืนอยากจะติดต่อส่งพ่งส่งภาพติดต่อได้ตลอดก็ไปที่เพจของฟาร์มเกษตรได้นะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำ พร้อมกับ ให้คำปรึกษาในการปลูกพืชได้ตลอดนะคะ ทักมาที่ฟาร์มเกษตรก็ได้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าเมื่อเช้านะคะ โทรมาหลายสายเลยบอกพอปริมรับสายบอกว่าเอ้ยเสียงเหมือนในคลิปเลยนะคะ ปริมคนนี้ละค่ะ เสียงแจ๋นๆแหลมๆแสบแก้วหูก็คนนี้แหละนะคะ ปริมฟาร์มเกษตร สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกับปริมใหม่ในวันต่อไปนะคะ ปกติปริมจัดจันทร์ถึงพุธจะอยู่ที่เพจของฟาร์มเกษตร แต่ถ้าเป็นวันพฤหัสศุกร์นะคะ ปริมจะจัดเป็นรายการปีมาไลฟ์ ซึ่งอันนั้นจะเป็น Facebook ส่วนตัว จะเน้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการทำมาหากินการหาเงินอะไรอย่างนี้ ถ้าอยากติดตามปริมนะคะ ไปที่ Facebook Profile ปริมได้ ไปติดตามปริมทางทาง Facebook ตรงนั้นได้นะคะ ในวันพฤหัสศุกร์ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาแฟนเพจฟาร์มเกษตรไปก่อน สวัสดีนะคะ